Don't touch my.
ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ KOONPOO Channel นะครับวันนี้ก็จะมา สอน ไอ้นี่อืม สอนโหลดเกม Minecraft แอบ Minecraft นะครับ ก็วิธีการโหลดก็ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์แอปสี่สามเก้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ พิมพ์คำว่า Minecraft อย่างเดียวนะครับนี่ครับพิมพ์ แล้วเรามาโหลดนะครับ ทีมงาน Google Wi-Fi กากใช่ไหม ไข่หนูแดง ไม่ต้องถามนะครับผมบอกไปแล้วนะ วันนี้หรือว่ายังไม่ได้บอกเออยังไม่ได้บอกนี่คือโทรศัพท์เครื่องของมาผมนะครับ อืม ใครส่งไปยังมา อะไรนี่จะส่งอะไรนักหนาครับ วันนี้มัน เออได้นะครับนี่ครับพอเข้ามาแล้วให้กดอันแรกครับ มันก็จะเป็น Minecraft เวอร์ชันที่ เวอร์ชันล่าสุดนะครับเอ่อตอนนี้ก็คือเวอร์ชันล่าสุดของพวกเราก็คือไอ้นี่ครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง นะครับ นะพอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าได้เลยอ่าเดี๋ยวให้ดู นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มี skin ใช้เหมือนเดิมเหมือนเคย <laughs> ชีวิตเรานี่มันอนาถเหลือเกินยังหา skin ใช้ไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับนี่คือ ผมเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับ ให้ดูเดี๋ยวให้ดู ครับผมก็สร้างบ้านเป็นเมืองเลยลองดูดิ อ๋อนี่ก็คือบ้าน มันอนาถจริงๆนะเนี่ยบ้านผม ตุ๊ด ปักไว้ตรงนี้แล้วก็ ผมว่าเอาดีๆผมว่าน่าจะปักไว้ตรงนี้ ตุ๊ด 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 ผมกัดครับ อ่าประมาณนี้ครับ ก็ ก็ต้องขอ ผมว่าขี้เกียจให้ลิงก์อ่ะเดี๋ยวจะสอนหล่นเลยแป๊บนึงนะตัดคลิปเดี๋ยวตัดคอเดี๋ยวขอตัดคลิปแบบ กบกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วงสอนโหลดนะครับ ก็นะครับพอเข้ามาที่ Google นั่นแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์ไปเลยว่า สี่สามเก้าเก้า นะครับ ค้นหาครับ นี่ครับ กดตรงนี้ครับ นี่ครับ หน้าเว็บจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราไปปุ๊บนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ รอรอรอ อ่า พอเข้ามาแล้ว ก็ต้องรอต่อ อืม มันจะให้เราไปถึงไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อ มัน เออ มาแล้ว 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 รอรอ นี่ครับ พอเข้ามาแล้วนี่ครับ เห็นในปุ่มตรงนี้ไหมครับ เนี่ย ที่มัน เป็นปุ่มสีส้มกำลังขยับอยู่เนี่ย เออ นั่นแหละ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีคำว่าอะไร แอนดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ กดเข้าไปครับ มันจะมี จะมีให้นะครับ กดติดตั้งนะครับ พอกดติดตั้งบางทีบางคนนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ก็ อาจจะให้เข้าไปที่กดคำว่า ไอ้นี่สามารถโหลดสิ่งที่ไม่รู้จักมานะครับ โอเคครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็เป็นแอปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ก็ไปโหลด Minecraft กันได้เลย โอเคครับ งั้นก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe สำหรับให้ผม เอ้ย ให้ผมกับผมด้วยนะครับ โอ้ ถ้าคลิปนี้พูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ บ๊ายบายครับ